สวัสดีครับ สวัสดียาม เย็นๆนะครับ ของวันที่ 20 นะครับ ต้นปีเดือนมกรา วันนี้นะครับ เสียงจะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับพ่อค้าไม่สบายนะฮะเป็นหวัดนิดหน่อยเลย ช่วงนี้ มาเข้าเรื่องกัน มาดูมาชมนะครับ รถไถฟอร์ด 6640 นะครับผม คันนี้เป็น 6640 เพลาเดียวนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงมีดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพวนเป็นผาน7ใบเต็มๆทั้ง7ใบ นะครับ <coughs> มาดูครับผมว่าเนื้อตัวเป็นยังไงนะครับ ในที่ทางเราได้เช็คแล้วนะครับ ว่าคือคันนี้คือเนื้อตัวคือ ดีนะครับ ไม่แตกไม่หักไม่เชื่อม ครับผมมันเป็นนิวฮอลแลนด์แล้วนะ ตัวนี้นะนี่นิวฮอลแลนด์ละ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับเร็วยกไว้ไม่มีตกนะครับระบบไฮดรอลิก ถือว่าดีมาก ไว้ใจได้ครับ สำหรับระบบ 6640 <coughs> เนี่ยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ 6640 กองใหญ่ตัวนี้ มาดูรถได้ที่ร้านกมลแทรกเตอร์อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา ติดต่อตามเบอร์โทร 0622603373 และไลน์ตามเบอร์โทร Facebook YouTube กมลแทรกเตอร์ ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ มาดูของสวยๆแรงๆนะครับไปไว้ใช้งาน ในราคาไม่แพงครับ 280,000 นะครับ 5,000 บาท 285,000 บาท ด้านหน้าผานพวน7เบอร์โทร 0622603373 โทรหาได้ 24 ชั่วโมง ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณครับ